แหล่งฟอสซิลเหมืองเมเซลนะคะ ซึ่งบทความนี้เป็นผลงานของสตีเฟนชาวนะคะในปี สองพันสิบสอง ค่ะ ค่ะแหล่งฟอสซิลที่เหมืองเมเซลนะคะ ทุกคนก็คงรู้จักฟอสซิลกันแล้วนะคะ ฟอสซิลเนี่ยก็คือซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ ที่ถูกเก็บไว้ในชั้นหินค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาพบฟอสซิลเนี่ยประเทศในประเทศเราก็ตามเนี่ยเขาจะพบเพียงแค่เศษส่วนหรือว่าชิ้นส่วนของมันเท่านั้นเองนะคะ แต่ทำไมที่เหมืองเมเซลแห่งนี้ถึงได้เป็นมรดกโลก ก็เพราะว่าความสมบูรณ์ของฟอสซิลที่เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ เราสามารถมองเห็นโครงสร้างลักษณะต่างๆ รวมถึงขน เม็ดสี เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่เหมืองเมเซลเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ค่ะ สถานที่ตั้งของเหมืองเมเซลนะคะ จากภาพด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นแผนที่ของประเทศเยอรมันนะคะ แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนเมเซลพิทหรือว่าเหมืองเมเซลเนี่ยอยู่ห่างจากแฟรงก์เฟิร์ตประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรไปทางใต้นะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพถ่ายทางอากาศนะคะ ที่แสดงถึงตำแหน่งของเหมืองเมเซลค่ะ ทีนี้เราจะมาดูการเกิดของเหมืองเมเซลกันนะคะ ว่าทำไมเหมืองนี้ถึงเป็นที่น่าสนใจ จริงๆแล้วเนี่ยเหมืองเมเซลเนี่ยก็เป็นทะเลสาบโบราณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเกิดของมันค่ะ ในภาพแรกนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ป่าธรรมดาค่ะ และในเวลานั้นเนี่ยก็เกิดรอยแยกขึ้นมา รอยแยกนี้มันทำให้เกิดระเบิดไอน้ำนะคะ ในภาพที่สองค่ะ การเกิดระเบิดไอน้ำเนี่ยจะทำให้เถ้าภูเขาไฟด้านล่าง หรือว่าเศษหินต่างๆเนี่ยถูกดันขึ้นมาทำให้เป็นปากปล่องภูเขาไฟค่ะ ค่ะ ต่อมาในภาพที่สามนะคะ ก็เกิดเป็นก็มีน้ำฝนและน้ำบาดาลเนี่ยเกิดสะสมเป็นทะเลสาบน้ำจืดค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นทะเลสาบบนปากปล่องภูเขาไฟนะคะทำให้น้ำในที่เนี่ยค่อนข้างนิ่งนะคะ การนิ่งของน้ำเนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปว่าสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยก็จะจมลงก้นทะเลสาบค่ะทำให้ไม่ถูกกระแสน้ำพัดนะคะ ดังนั้นที่เหมืองแห่งนี้จึงมีความหลากหลายของฟอสซิลค่ะ และต่อมานะคะมันในภาพที่สี่ก็เกิดตะกอนสะสมรวมทั้งหินกรวดหินทรายแม้กระทั่งสาหร่ายที่ตกสะเก็ดเป็นหินนะคะ มันก็จะทับถมลงกับพวกซากพืชซากสัตว์ค่ะ สีดำๆที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นหินน้ำมันนะคะ หรือเขาจะเรียกว่าหินน้ำมันเมเซลค่ะ The aim of this paper นะคะ บทความนี้ผู้เขียนเขาบ่งบอกไว้สามประเด็นหลักๆ ก็คือมันเป็นมรดกโลกได้อย่างไรนะคะทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นหีบสมบัติทางด้านมนุษยชีวินนะคะ และการพัฒนาเป็นสถานที่ในการศึกษาได้อย่างไรค่ะ ค่ะ จากภาพเนี่ยมันจะเป็นเหมืองเมเซลในปัจจุบันนะคะ ภาพด้านบนเนี่ยถูกปิดทำการไปแล้ว ส่วนด้านล่างก็ยังมีการขุดค้นอยู่นะคะ จากการศึกษาฟอสซิลที่เหมืองเมเซลเนี่ยมีการถูกเขียนบทความที่ถูกตีพิมพ์ไปกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บทความนะคะ การขุดทำเหมืองเนี่ยเริ่มในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะคะ และการเจอฟอสซิลครั้งแรกเนี่ยก็เกิดในปีเดียวกันด้วยค่ะ นักธรณีระบุว่าที่เหมืองเมเซลเนี่ยเป็นเหมืองหินน้ำมันนะคะ หรือเขาจะเรียกว่าเหมืองหินเมเซลค่ะ จริงๆแล้วที่เหมืองแห่งนี้มันไม่ได้ถูกอนุรักษ์ไว้แต่แรกนะคะ แต่มันเป็นการต่อสู้ของคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีการปิดเหมืองเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีคนแนะนำให้เหมืองนี้ เป็นที่ทิ้งขยะ โดยใช้เวลาโต้แย้งถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ว่าจะเป็นที่ทิ้งขยะหรือว่าเป็นสถานที่ศึกษาวิจัยทางด้านบรรพชีวินนะคะ แต่ในที่สุดก็คลี่คลายเพราะว่ารัฐเฮสเนี่ยได้ออกมาแก้ไขปัญหา โดยการซื้อเหมืองในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ ค่ะจากการที่ขุดพบฟอสซิลที่สำคัญนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจของนักวิทยาศาสตร์ ทำให้กระทรวงวิทยาศาสตร์และศิลปะของรัฐเฮสเนี่ยสมัครให้เหมืองเมสเซลเนี่ยเป็นมรดกโลกค่ะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ เหมืองเมสเซลเนี่ยได้รับการยอมรับจากยูเนสโกนะคะ ในฐานะมรดกโลก หรือที่รู้จักกันในว่า Messel Pit Fossil Site นะคะ และยังเป็นมรดกโลกแห่งแรกในยุโรปอีกด้วยค่ะ ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการขุดค้นหาฟอสซิลในทุกๆปีนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยซันเทมเบิร์กนะคะ และการปกครองของเหมืองนี้ก็เป็นของรัฐเฮสด้วยค่ะ จากตัวอย่างที่ขุดได้นะคะ การอนุรักษ์ฟอสซิลของเนี่ยของที่เนี่ยเขาจะฝังอยู่ในเรซินนะคะ เพราะเนื่องจากว่าที่เนี่ยมันเป็นหินน้ำมัน พอเขาขุดฟอสซิลที่ได้มาแล้วเนี่ย เมื่อมันมาสัมผัสกับอากาศเนี่ยทำให้น้ำมันเนี่ยระเหย ดังนั้นตัวอย่างที่ได้มันจะแห้งแล้วก็แตกเร็วมากนะคะ ดังนั้นการอนุรักษ์ฟอสซิลของที่เนี่ยก็แตกต่างจากที่อื่นอีกด้วยค่ะ
มีคนถึงความเชื่อมโยง
ค่ะทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นหีบสมบัติทางด้านบรรพชีวินนะคะ ก็เพราะว่าความหลากหลายของฟอสซิลที่พบเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟอสซิลของพืช แมลง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หรือแม้กระทั่งว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหลากหลายของมันค่ะ อันนี้ก็เป็นฟอสซิลที่มีความมหัศจรรย์มากเลยนะคะ มันคือซากอาหารที่หลงเหลืออยู่ในกระเพาะของม้าค่ะ ถ้าเราใช้กล้องแบบอิเล็กตรอนส่องดูด้วยกำลังขยาย สองร้อยสิบ เท่านะคะ มันจะสามารถมองเห็นปากใบของพืชที่ม้ากินเข้าไปได้เลยนะคะ จากการที่เราส่องลำไส้แล้วเราเห็นอาหารเนี่ย เขาก็ว่าน่ามหัศจรรย์แล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเราสามารถมองเห็นปากใบของพืชที่สัตว์กินเข้าไปอีก เนี่ยค่ะ คือความมหัศจรรย์ของแหล่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฟอสซิลพืชนะคะ ภาพด้านบนเนี่ยจะเป็นเมล็ด เป็นดอกไม้จิ๋วนะคะ ซึ่งมีขนาดแค่ สิบ มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็จะสัง- สังเกตได้ว่าตรงกลางเนี่ยก็มีเมล็ดล้อมรอบอยู่นะคะ ส่วนภาพด้านล่างเนี่ย มองคล้ายๆปัจจุบันคล้ายๆโดนัทนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ เมล็ดพืชของพืชวงส้ม วงส้มนะคะ ที่มันอัดเรียงตัวกันเป็นกลุ่มอยู่ค่ะ การพบพืชที่หินน้ำมันที่นี่นะคะ มันบ่งบอกถึงสภาพภูมิบรรพกาลในหมู่เกาะยุโรปค่ะ เพราะว่าพืชที่พบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพืชเขตร้อนแล้วก็กึ่งเขตร้อนมากมายค่ะ ต่อไปเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็มีความหลากหลาย ก็เจอแมลงค่ะ แล้วก็มีความหลากหลา นะคะซากแมลงที่ถูกค้นพบเนี่ยถูกค้นพบถึงจำนวนถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเก้า ซากนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกแมลงปีกแข็งแล้วก็พวกด้วงค่ะ ความมหัศจรรย์ของแมลงนี้นะคะ มันจะมียังมีเม็ดสีที่มีความแวววาวอยู่ค่ะ ถ้าให้นึกภาพในปัจจุบันก็จะเป็นสีของปีกแมลงทับนะคะ แต่ตอนนี้มันพบในฟอสซิลทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเกิดความสนใจการเกิดเม็ดสีของมันมากค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะก็จะเป็นตัวอ่อนของพวกด้วงค่ะ ที่ฟอสซิลของมันเนี่ยมีความสมบูรณ์มาก แล้วก็มีลักษณะแบนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นมดยักษ์นะคะ มดที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่มดยักษ์ที่เนี่ยมีขนาดถึง สิบสามเซนติเมตรนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากค่ะ ต่อมาเป็นสัตว์ฟอสซิลของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของสัตว์หลายชนิดนะคะ จากในภาพเนี่ยก็เป็นปลาในกลุ่มปลากานะคะ ปลากาเนี่ยเป็นปลาโบราณค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังพบได้อยู่นะคะ ลักษณะฟอสซิลที่พบเนี่ย ลำตัวเนี่ยจะเป็นเกาะหุ้มนะคะ ส่วนปากเนี่ยก็มีฟันที่แหลมคมค่ะ ฟอสซิลที่พบก็มีความ สมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งหัวลำตัวแล้วก็หางค่ะ งูก็พบเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือฟอสซิลงูเหลือมนะคะ ถ้าเราวัดจากหัวไปหางเนี่ย มันจะยาวประมาณสองเมตรนะคะ จะเห็นว่าในภาพเนี่ย ลักษณะโครงสร้างของมันก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ โดยที่โครงสร้างของมันเนี่ยยังไม่แยกออกจากกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นกระดองเต่าสองตัวนะคะ จากภาพเนี่ยมันแสดงถึงความสมบูรณ์ของการเก็บรักษาค่ะ เพราะว่าเต่าสองตัวนี้อยู่ในลักษณะของการผสมพันธุ์อยู่ นักวิจัย นักวิจัยคาดว่าระหว่างที่มันผสมพันธุ์บนทะเลสาบเนี่ย น้ำในทะเลสาบเกิดเป็นพิษ เพราะว่าทะเลสาบเนี้ยมันเกิดอยู่บน ปากปล่องภูเขาไฟใช่ไหมคะ ทำให้เถ้าภูเขาไฟมันค่อยๆซึมเข้ามาในน้ำค่ะ ทำให้น้ำเป็นพิษ สัตว์ที่ผสมพันธุ์อยู่ เช่นเต่าเนี่ย มันก็ค่อยๆตายแล้วก็จมลงก้นทะเลสาบค่ะ แต่มันไม่ได้พบแค่คู่เดียวนะคะ มันพบหลายคู่มาก เต่าสายพันธุ์นี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ แต่ยังมีสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงและยังหาศึกษาได้อยู่ก็คือเต่าจมูกหมูค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือกบสายพันธุ์ Messelobatrachus chobini นะคะ เป็นหนึ่งในชนิดสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่พบบ่อยที่สุด และก็เป็นฟอสซิลที่โด่งดังนะคะ ก็คือสามารถมองเห็นเนื้อเยื่อข้างในเนี่ยยังคงสภาพสมบูรณ์นะคะ ส่วนตาในกะโหลกส่วนของตับแล้วก็เส้นเลือดดำเนี่ยสามารถสังเกตเห็นได้นะคะ กบพวกนี้ว่ายน้ำได้ดีและอาศัยอยู่แถวทะเลสาบเมสเซลนะคะ การสูญพันธุ์ก็มาจากเรื่องของน้ำในทะเลสาบไม่ดีค่ะ ค่ะ ดูจากภาพนะคะ นี่ก็เป็นฟอสซิลของนกนะคะ ซึ่งวัดขนาดจากหัวไปหางได้ เก้า เซนติเมตร เมื่อกางปีกออกจะวัดได้ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ การล่าเหยื่อที่เป็นแมลงของนกตัวนี้ก็คือจะบินเหนือน้ำหรือแถวน้ำตื้นแถวชายฝั่งนะคะ นักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานว่านกพวกนี้อาจจะตกลงไปในน้ำตายค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายเม่นนะคะ ก็คือลำตัวถูกปกคลุมด้วยหนามแหลมบาง ซึ่งจะแตกต่างจากเม่นก็ตรงที่มีเกล็ดบนหัวและหางนะคะ ที่หัวก็จะมีลักษณะคล้ายๆหมวกกันน็อกนะคะ ที่หางก็จะมีเกล็ดหนาดังภาพนะคะ ค่ะ นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะคล้ายหนูนะคะ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นฟอสซิลมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ จะเห็นได้ชัดก็ตรงจมูกไปจนถึงหางนะคะ บริเวณมืดๆก็จะเป็นบริเวณของกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่กินเข้าไปค่ะ ค่ะ นี่ก็คือดาวินเนียสแมสซิล่า คำว่าดาวินเนียสเนี่ยหมายถึงความคล่องตัวนะคะ ดูจากเล็บเป็นสัตว์สี่เท้า หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อของไอดานะคะ เป็นการค้นพบครั้งแรกของโครงกระดูกลิงในเหมืองเมสเซลนะคะ จากภาพเราจะเห็นฟอสซิลมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ โดยจะเห็นเศษเนื้อหนังและขนสัตว์ยังมีสภาพที่สมบูรณ์ และนอกจากนี้ก็ยังพบซากอาหารบริเวณกระเพาะอาหารค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่กินเข้าไป เหตุผลนี้จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์พูดถึงว่าไอดาเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงไปในลิงในยุคแรกๆรวมไปถึงมนุษย์ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นฟอสซิลที่มีชื่อเสียงอีกชนิดหนึ่งก็คือม้าโบราณ ซึ่งจะแตกต่างจากม้าในปัจจุบันก็คือมีขนาดเล็ก คอสั้น นิ้วเท้าขาหน้ามีสี่นิ้ว ขาหลังมีสามนิ้ว และมันก็ถูกจัดให้เป็นบรรพบุรุษของม้าในปัจจุบันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นภาพเอ็กซเรย์ของโครงกะโหลกค้างคาวนะคะ น่าแปลกที่ค้างคาวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่พบมากกว่า เจ็ดร้อย ตัวนะคะ ค้างคาวชนิดนี้สามารถนำไปเปรียบเทียบกับสปีชีส์ที่ยังหลงเหลืออยู่ ภาพนี้ก็เป็นภาพเอ็กซเรย์โครงสร้างอวัยวะภายในหู และวิเคราะห์เอาถุงหุ้มภายในหูชั้นในที่ยังเหมือนเดิมเนี่ยมาหาข้อสรุปเกี่ยวกับเสียงสะท้อนของค้างคาวในสมัย อีโอซีนค่ะ ค่ะ นี่ก็คือฟอสซิลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคแรกๆที่มีลักษณะคล้ายกระรอกนะคะ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นฟอสซิลมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็มีหางยาว จึงสรุปการใช้ชีวิตที่ต้องปีนต้นไม้ของมัน นอกจากนี้ก็ยังพบอาหารที่เป็นพืชอยู่ในบริเวณกระเพาะอาหารค่ะ จากข้อมูลของฟอสซิลที่เราพบเนี่ยจะช่วยในเรื่องของวิวัฒนาการการแพร่กระจายทางชีวภูมิศาสตร์ ที่ทำให้เหมืองเมเซลเนี่ยมีจุดกำเนิดทางภูมิศาสตร์ และมีสายวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วค่อยๆเชื่อมโยงพัฒนาตลอดจนแพร่กระจายไปยังทวีปต่างๆ เช่นแอฟริกา อเมริกาเหนือ แล้วก็เหมืองเมเซลค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าแหล่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของโลก รวมทั้งความหลากหลายของสัตว์ ตลอดจนความพิเศษในในรูปแบบของการเก็บรักษา และให้ข้อมูลที่เป็นเอกลักษณ์ของวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันแหล่งฟอสซิลเหมืองเมเซลเนี่ยได้มีการขุดค้นทางด้านบรรพชีวินโดยสมาคมเซนเคนเบิร์ก และใช้เป็นประโยชน์ให้กับสมาคมเพื่ออนุรักษ์ฟอสซิล ภาพนี้ก็เป็นภาพจัดแสดงเหมืองเมเซลนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ได้เปิดให้มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม แล้วก็มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์เพื่อแสดงให้เห็นว่าแหล่งนี้มีความสำคัญยังไงค่ะ